สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่งสปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทย ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ประเทศไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่า ทั้งคนลาวและคนไทย สืบเนื่องจากที่ผมได้มีการเผยแพร่คลิปเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนในประเทศลาวนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายการลงทุนในประเทศลาวนะครับ ได้มีประชาชนนะครับ ทั้งคนลาวและคนไทยนะฮะ บางส่วนนะครับ ได้สอบถามเข้ามาถึงผมว่า อนาคตของประเทศลาวนั้นเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ผมได้เรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ติดต่อนะฮะ หรือประสานเกี่ยวกับเรื่องการธุรกิจเกี่ยวกับคดีต่างๆนานาในประเทศลาวนะครับ ก็ประมาณ 2 ปี 3 ปีละนะครับ สอบถามผมว่าเศรษฐกิจของประเทศลาวในอนาคตนะฮะ หลังจากที่มีการประชุมพรรคไปแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่มีการประชุมพรรคไปเมื่อวันที่ 13 14 15 นะครับ และก็ท่านทองลุนนะครับ นายกรัฐมนตรี ท่านทองลุนศรีสุริตนะครับ ท่านทองลุนศรีสุริตนะครับ ได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับ และมีโอกาสนะครับ มีโอกาสขึ้นเป็นประธานประเทศของประเทศลาวนะครับ มีโอกาส ซึ่งแนวโน้มลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ท่านทองลุนเนี่ย ท่านเป็นขวัญใจของผมเหมือนกันนะครับ จากที่ท่านขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ และก็ได้มีการเรียกว่าปฏิรูปพัฒนานะครับ ระบบข้าราชการหรือรัฐการนะครับ ระบบรัฐการ แล้วก็การใช้รถประจำตำแหน่งนะครับ การฉ้อราษฎร์บังหลวง ได้มีการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้ผมเชื่อมั่นนะครับ ทำให้ผมเชื่อมั่นนะครับ ว่าถ้าท่านทองลุนนะครับ เป็นประธานประเทศของประเทศลาวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจของประเทศลาว ผมว่าน่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดกว่าปัจจุบันนี้นะครับ น่าจะเติบโตก้าวกระโดดกว่าปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้ เรามามองดูเรื่อง การที่จะไปลงทุนนะครับ การที่จะไปลงทุนที่ประเทศลาวเนี่ยแน่นอนว่าระบบกฎหมายช่วงนี้ของประเทศลาวเริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับเริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับซึ่งแตกต่างจาก ฉบับก่อนๆนะครับเพราะฉบับนี้เนี่ย จะพยายามปรับปรุงปรับเปลี่ยน เพื่อให้นักธุรกิจเนี่ยที่เข้าไปลงทุนเนี่ย ได้รับความยุติธรรมมากขึ้น นะครับ ได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะครับทีนี้ประกอบกับตรงที่ว่า เมื่อนักธุรกิจแต่ก่อนได้เข้าไปติดต่อประสานงานต่างๆเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ราชการของประเทศลาวเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยได้รับความสะดวกเสียเท่าไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยท่านทองลุนเนี่ย นะครับมีดำรัสออกมาว่าให้มีการปรับเปลี่ยนระบบกฎหมายนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมนะครับเพื่อให้นักธุรกิจต่างชาติ ได้เข้าถึงความยุติธรรมมากขึ้นนะครับ อันนี้คือแสงสว่างนะครับแสงสว่างของประเทศลาวที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศลาวนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ เติบโตอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้นะฮะถ้านักธุรกิจนะฮะท่านใดนะครับที่อยู่ประเทศไทยคิดจะลงทุนที่ประเทศลาวนะครับ ผมว่าเตรียมตัวศึกษาข้อมูลให้มากๆเลยครับ เพราะว่าจะมีการเปิดประเทศอย่างอลังการประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปทำธุรกิจมากๆใหม่ๆกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า นักธุรกิจใดเนี่ย ท่านใดที่เข้าไปลงทุนก่อน ย่อมได้เปรียบนะครับย่อมได้เปรียบนะครับ ถ้ายังไงผมฝากไว้นะครับสำหรับนักธุรกิจที่คิดจะลงทุนที่ประเทศลาวนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยนะครับมีนักธุรกิจบางท่านเนี่ยได้มาปรึกษากับผมแล้ว ว่าอยากจะลงทุนที่ประเทศลาวเขากลัวเรื่องระบบกฎหมาย นะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าคนที่ไปลงทุนที่ประเทศลาวแล้วเนี่ยมีปัญหากลับมาเหมือนประมาณว่า เวลาไปลงทุนเนี่ยไปอย่างอู้ฟู่เลยนะครับไปลงทุนอย่างเต็มที่แต่พอกลับมาประเทศไทยก็เหลือเสื่อผืนหมอนใบ อย่างนี้นะครับ ซึ่งนะฮะผมบอกได้เลยว่า ต่อไปนี้ ไม่มีลักษณะเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับน่าจะไม่มีลักษณะเหตุการณ์อย่างนั้นถ้านักธุรกิจเข้าไปโดยถูกช่องทางและ ดำเนินการถูกวิธีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้ามีปัญหาอย่างไร ถ้ามีปัญหาแล้วเนี่ย แน่นอนครับ ระบบกฎหมายเริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็ให้ติดต่อนักกฎหมายได้เลยนะครับ จะติดต่อผมหรือติดต่อนักกฎหมายที่ประเทศลาวก็ได้นะครับก็ได้นะครับก็คืออยากให้ศึกษาระบบกฎหมายก่อนให้ดีๆนะครับว่าเราจะไปลงทุนอย่างไรแต่ทำยังไงและก็การไปลงทุนนั้นเนี่ยนะครับ อย่า ยังไงอ่ะ ให้หาข้อมูลรอบๆด้านนะครับ ให้หาข้อมูลรอบด้าน อย่าหาข้อมูลเพียงแค่ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง หรือ คนใดคนหนึ่งแค่นั้นนะครับ ให้พยายามหาหน่วยงานหลายๆหน่วยนะฮะองค์กรหลายๆองค์กร หรือนักกฎหมายหลายๆท่านนะครับ สอบถามดูว่า เหมือนกันไหมความคิดเห็นเหมือนกันไหมนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็พยายามดูกฎหมายเทียบเคียงไปด้วยนะครับ มันจะเป็นผลดีมากๆนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วผมฝากไว้นะครับ ว่าต่อไปอนาคตของประเทศเรานั้น ผมว่าเจริญแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ